สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมกอล์ฟท่านศิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับรถกระบะนะฮะ Nissan เอ็น พี สามร้อย NAVARA คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ King Cab นะครับผมเป็นสีส้มสวรรณานะฮะชื่อสีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีแห่งทุ่งหญ้าอันสีส้มแล้วก็แดดร้อนมากนะครับผมนะเหมือนตอนนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมมันว่าคันนี้จะสวยงามแค่ไหนเพื่อไม่เสียเวลานะผมก่อนที่จะไปชมรถนะฮะฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดทุกคนนะจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่นะเวลาเราลงคลิปใหม่ไปมันจะได้มีเด้งขึ้นมาเราจะได้ดูกันทุกคนนะครับผมอ่ะเรามาดูรายละเอียดของคันนี้นะผมคันนี้ Nissan เอ็น พี สามร้อย King Cab สองจุดห้า ที ที ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะฮะ มาพร้อมระบบ เกียร์แบบธรรมดาหก สปีดนะครับผมปีของเขาคือปี สองพันสิบเก้า นะฮะรถปีน้อยๆนะฮะปีต่ำมากนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะฮะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมราคาของเขาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเป็นสีส้มซาวาน่านะชื่อสีเขาคือสีส้มซาวาน่านะ Savanna Orange นะผมก็คือมันจะมีเสน่ห์นะสีเนี้ยคือต้องบอกเลยมันมีเสน่ห์ถ้าวิ่งบนท้องถนนเนี่ยเป็นจุดสะดุดตามากๆนะครับผมถึงจะออปชั่นไม่เยอะนะแต่ได้สีสันเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไม่เหมือนใครนะครับผมด้านหน้านะผมกระจังหน้าตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นสีเงินธรรมดาจะไม่ใช่โครเมียมเหมือนรุ่นพี่ๆอย่างรุ่น E รุ่น V นะฮะ เป็นสีเงินธรรมดาสีด้านๆนะครับผมดูแลง่ายๆไม่ต้องกังวลเรื่องสะเก็ดหินมันจะมาชนโครเมียมหลุดนะฮะเป็นสีเงินธรรมดาพอตัดด้วยสีเทานะครับผมโลโก้ตรงกลางนิสสันนี่เป็นสีโครเมียมนะไฟหน้าเป็นหลอดไส้ธรรมดาเป็น multi-reflector ธรรมดานะผมด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกออปชั่นด้านหน้าคือไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นรถกระบะเน้นใช้งานนะครับผมด้านข้างเป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อกระทะ นะครับผมยางที่สวมใส่เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะผมสภาพยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะดูขนขอบยางนะฮะ ยังมีอยู่แล้วเต็มเลยเต็มยางเลยดอกยางยังหนาๆอยู่ใช้งานได้อีกสักระยะยาวๆเลยนะฮะที่แก้มด้านข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมติดตั้งมากระจกมองข้างเป็นแบบตบพับนะฮะ ตบแบบนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับผมอ่าแต่ปรับองศาแบบไฟฟ้านะครับผมแต่เวลาจะพับเก็บใช้มือดันใช้มือดันเข้าไปอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ไม่มีกลไกไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนะฮะมือจับประตูก็เป็นสีดำด้านนะครับเช่นเดียวกับกระจกมองข้างที่ประตูด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ติดมานะครับผม สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับผมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรนะครับผม พละกำลังเหลือๆเพราะว่ามาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบหก สปีดด้วยนะมาดูด้านท้ายนะผมคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริงแต่ได้กล้องมองหลังมานะผมหลายๆท่านถามว่าพี่ nissan navara เอ็น พี สามร้อย ตัวสูงกับตัวเตี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าจอดเทียบเคียงกันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะ จุดสังเกตนะครับผม กล้องมองหลังอ่ากล้องมองหลังถ้าเป็นตัวต่ำตัวเตี้ยนะฮะอย่างคันนี้กล้องมองหลังจะอยู่ข้างๆป้ายทะเบียนแต่ถ้าเป็นรุ่นยกสูงคาลิเบอร์นะฮะกล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านบนนะครับมันจะแตกต่างกันตรงนี้แหละนะนี่คือวิธีสังเกตง่ายๆนะฮะดูที่กล้องมองหลังถ้าติดอยู่ด้านล่างคือตัวต่ำถ้าติดอยู่ด้านบนคือตัวสูงนะครับผมเออมันก็ แตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะด้านท้ายนะครับผมสีสันไม่มีริ้วรอยบันไดท้ายไม่มีนะผมเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีตกแต่งอะไรมาเยอะแยะมากมายนะฮะก็มีแค่นี้แหละมีแค่กล้องมองหลังไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะผมมือจับด้านท้ายยังเป็นสีดำด้านอยู่เลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะพื้นปูกระบะสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยขีดข่วนอะไรที่มันหนักๆนะ ภายนอกสวยนะฮะไม่มี ริ้วรอยไม่มีขนแมวไม่มีรอยเบียดอะไรเลยนะเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะผมว่าสวยแค่ไหนนะผมตามเลยครับ ภายในของ nissan navara เอ็น พี สามร้อย นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า รหัสรุ่นของเขาคือรุ่น S ก็คือรุ่นเริ่มต้นของ เอ็น พี สามร้อย ตัวต่ำของ King Cab เลยนะภายในคันนี้นี่ออปชั่นต่างๆจะไม่เยอะมากเน้นใช้งานนะครับผมต้องบอกว่าเน้นใช้งานจริงๆนะฮะฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นพี่อย่างรุ่น V นี่คือหายไปหมดเกลี้ยงเลยนะอย่างพวงมาลัยเนี่ยพวงพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนสามก้านนะครับผมตกแต่งขอบด้วยสีเงินธรรมดาธรรมดาไม่มีตกแต่งอะไรแล้วนะฮะมีถุงลมนิรภัยให้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลเกี่ยวกับระยะทางที่เราใช้ไป trip A trip B ต่างๆอุณหภูมิภายนอกต่างๆนะฮะก็อยู่ตรงหน้าจอตรงกลางตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลนะฮะส่วนเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ธรรมดานะฮะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไม่สามารถที่จะ เล่นเครื่องเล่น ดี วี ดี ได้เป็นหน้าจอธรรมดาธรรมดานะครับผมแสดงในส่วนของกล้องมองหลังด้วยแต่ภาพก็ไม่ได้ชัดอะไรมากนะเอาไว้ดูแค่มีสิ่งมีชีวิตมีสิ่งของอะไรอยู่ท้ายรถหรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะในส่วนของแอร์นะครับผม ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีฮีสเตอร์นะต้องเป็นรุ่น E ขึ้นไปนะถ้ารุ่น E รุ่น V จะมีฮีสเตอร์นะในรุ่น S ไม่มีนะผมปรับได้แค่น้ำยาแอร์ปรับเบาปรับแรงได้แค่นั้นนะฮะไม่มีลมร้อนนะแล้วก็พัดลมพัดลมอะไรก็เป็นแบบบิดธรรมดานะผมมีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมมีช่อง ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะฮะเวลาจะฟังเพลงไม่อยากฟัง เอฟ เอ็ม อ่ะไม่มีแผ่น ซี ดี อ่ะมีแค่ ยู เอส บี ธรรมดาโหลดเพลงในคอมพิวเตอร์มาเสียบสามารถฟังได้เช่นเดียวกันนะในส่วนของเกียร์นะครับผมเกียร์ถุงถุงเกียร์ของเขาจะเป็นหนัง พี วี ซี นะฮะเป็นหนังไม่ได้ดีอะไรมากนะผมแต่ก็ให้ความพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะหัวเกียร์เป็นสแตนเลสนะเป็นเกียร์หก สปีดนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ R ก็ตบลงไปอย่างนี้นะฮะกดลงไปแล้วก็เข้าเกียร์ R นะครับดันมาทางขวาสุดแล้วก็ดันลงข้างล่างอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเข้าสู่เกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับผมก็ถ้าไม่คุ้นชินก็ฝึกนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวก็คุ้นแล้วนะฮะมีช่องวางแก้วน้ำตกแต่งขอบด้วยสีเงินธรรมดานะผมที่พักแขนก็เป็น ชิ้นอ่าชิ้นผ้านะครับเป็นชิ้นผ้าบุมาตัดเย็บด้วยด้ายจริงมานะผมไม่ใช่พลาสติกเหมือนรุ่นอื่นๆอย่างเจ้าตลาดอย่างเงี้ยจะเป็นพลาสติกมาในรุ่นเริ่มต้นแต่เจ้า เอ็น พี สามร้อย เนี่ยให้วัสดุเดียวกับตัวเบาะมานะฮะหุ้มมาตัดเย็บมาแล้วบุนุ่มด้วยตรงนี้ถือว่าดีมากๆและด้านในก็มีปลั๊ก outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะเอาไว้ใส่ของชาร์จแบตต่างๆนะที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะครับหัวเบรกมือก็จะเป็นยางธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรหรูหรามากในส่วนของตัวเบาะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับสภาพดีมากๆนะฮะแล้วก็มีจุดด้อยอย่างหนึ่งของเบาะตัวนี้นั่นก็คือเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆนะฮะปีกเบาะด้านขวานะครับหรือว่าถ้าเป็นเบาะนั่งโดยสารด้านหน้าปีกเบาะด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะแบนมันก็จะเสียรูปทรงก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะพยายามกระโดดขึ้นไปนั่งหรือว่าจะนั่งแบบปกติคือตูดถลัดเข้าไปนะฮะมันก็แบนอยู่ดีนะครับผมตรงนี้เป็นข้อด้อยของเบาะของ nissan navara นะคุณลองสังเกตดูจากของเพื่อนๆคุณก็ได้ที่ใช้ เอ็น พี สามร้อย อยู่นะปีกเบาะมันจะฟีบมันจะแบนนะครับผมมันเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้เลยนะฮะเบาะสามารถปรับได้หกทิศทางปรับสูงต่ำได้ปรับเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงได้นะครับปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะในส่วนของวัสดุการตกแต่งเนี่ยก็เน้นไปทางประหยัดดูแลง่ายๆนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแข็งนะฮะคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็งแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งเช่นเดียวกันแต่ที่พักแขนที่แผงประตูเนี่ยจะบุนุ่มมานะครับเป็นวัสดุเดียวกับตัวเบาะนะกระจกนะครับคนขับขึ้นลงออโต้ส่วนฝั่งซ้ายเป็นแบบธรรมดานะครับผมต้องกดค้างเอาไว้มือจับเป็นสีดำด้านไม่ใช่โครเมียมเหมือนรุ่น E นะฮะตรงนี้จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมก็มีแค่ประมาณนี้ในส่วนของด้านบนก็จะมี ที่บังแดดแต่ไม่มีกระจกนะฮะในส่วนของไฟก็จะเป็นไฟหลอดธรรมดานะผมเวลาเราจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้ง่ายแค่เอาไขควงงัดฝาพลาสติกมันออกมาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟได้แล้วอยากเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ก็เปลี่ยนได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบกระจกมองหลังแบบตัดแสงธรรมดานะผมไม่มีออโต้ไม่มีอัตโนมัติอะไรแล้วก็พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนั่นก็คือมีปลั๊ก outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะฮะเวลาคุณจะติดกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้จากตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเดินสายให้อะไรมันวุ่นวายนะฮะเนี่ยมีปลั๊กให้เยอะมากนะสามตำแหน่งและมีด้านบนมีด้านล่างมีในเก๊ะนะครับผมสามตำแหน่งถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับรถกระบะใช้งานเนี่ยมีปลั๊กให้เยอะมากๆและสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีมือโหนให้นะครับในส่วนของฝั่งซ้ายมีเอาไว้พยุงขึ้นรถนะฮะเวลาคุณจะนั่งโดยสารเนี่ยมีมือจับให้ตรงนี้ส่วนฝั่งคนขับมันไม่มีนะฮะคือถ้ามีทั้งสองฝั่งนี้มันจะดีมากๆเลยนะไอเนี้ยฝั่งคนขับไม่มีแต่ว่ามีให้ด้านหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับผมและพิเศษนะฮะไม่เหมือนรุ่นอื่นไม่เหมือนแบรนด์อื่นนั่นก็คือด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังเนี่ย ชิ้นรองนั่งนี่เขาแถมมานะ จากโรงงานผลิตเลยนะฮะเป็นวัสดุเดียวกันเลยเป็นวัสดุเดียวกันเป็นผ้าเหมือนกันคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับคุณซื้อจากป้ายแดงเขาแถมมาให้เลยตรงนี้ถือว่าดีมากๆและสิ่งสำคัญคือมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยมันพิเศษตรงนี้นะฮะถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่มีแอร์ตอนหลังมาให้โหแม่งโคตร work แม่งโคตรดีเลยนะฮะเนี่ยตรงนี้ถือว่าดีมากๆเป็น option ที่แบรนด์รองเท่านั้นเนี่ยมันถึงจะมีแบรนด์ตลาดต้องรอให้แบรนด์รองเขาใส่ขึ้นมาเยอะๆก่อนแล้วค่อยเอามาแข่งนะฮะแต่สำหรับนิสสันเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะเขาใส่มาให้เลยเขาไม่กัก option นะครับผมใน option ชิ้นส่วนใหญ่ๆนะอย่างแอร์ตอนหลังเนี้ยเออเขาใส่มาให้ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะและสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมไม่ถูกใจนะนั่นก็คือ พวงมาลัยพวงมาลัยปรับระดับอะไรไม่ได้เลยนะฮะปรับสูงต่ำไม่ได้ปรับดึงเข้าหาตัวก็ไม่ได้นะฮะปรับไม่ได้สักทิศทางเลยนะพวงมาลัยเขา fix เอาไว้นะครับผมไม่สามารถที่จะปรับได้นะตรงนี้เป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับผมต้องปรับที่เบาะเอานะฮะตามสรีระของแต่ละท่านนะครับผมตรงนี้เป็นจุดด้อยหลักๆเลยนะคือพวงมาลัยปรับไม่ได้นะครับแย่มากๆนะก็ประมาณนี้สำหรับภายในอย่าไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาดูโครงสร้างและเครื่องยนต์กันนะผมคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะเดี๋ยวผมหาที่ค้ำก่อนอยู่หน่อยวะอยู่นี่อ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตรมาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ที ไอ นะคือนั่นก็คือ Diesel Direct Injection Turbo นะฮะมี Intercooler นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่ ค่อนข้างดีนะฮะทนทานดูแลง่ายนะผมถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่ดูแลง่ายนะฮะแล้วก็เกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานมากๆเพราะว่าเกียร์ธรรมดามันไม่ใช่เกียร์อัตโนมัตินะฮะการดูแลรักษาก็เหมือนรถกระบะตลาดทั่วไปนะครับผมถ้าคุณใช้วีโก้ใช้ อีซูซุอยู่แล้วคันนี้ก็ดูแลเหมือนกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะราคาค่าดูแลก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมในส่วนของอะไหล่มีให้เลือกเพียบนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เทียบอะไหล่แท้อะไหล่เทียมมีให้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยสำหรับ เอ็น พี สามร้อย นะคุณไม่ต้องกังวลนะครับผมในส่วนของโครงสร้างคันนี้โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมฝากระโปรงเดิมๆแก้มข้างเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะหัวน็อตแต่ละจุดไม่เคยมีการขยับนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหัวน็อตก็ไม่เคยถอดนะฮะแก้มด้านข้างสองข้างไม่เคยถอดคานด้านหน้าสภาพสวยๆนะผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะในส่วนของประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะฮะขอบประตูกระดูกงูต่างๆไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำพลิกตะแคงหรือว่าตัดต่อเชื่อมต่อใหม่นะครับผมฝาท้ายก็เช่นเดียวกันนะฮะซีลที่ฝาท้ายสภาพสวยๆหัวน็อตฝาท้ายไม่เคยถอดนะครับผมแล้วก็ก้มไปที่ด้านล่างเนี่ยไม่มีการตัดต่อเชสซีแต่อย่างใดนะผมช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยมากไม่มีคราบโคลนไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะช่วงล่างสวยมากๆคันนี้นะผมท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองใช้งานดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะที่โชว์รูมห้าสี่วัดถนนราชพฤกษ์ได้ตลอดเวลานะผมเปิดบริการทุกวัน แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะฮะว่างๆก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ